สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเซียนชัยภูมินะคะก็ ด่วนมาแล้วนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็ เข้านะคะให้มา85ออก58เนาะ สำหรับงวดนี้ก็ให้เพิ่มมานะคะเพราะ เซียนบอกว่ามันเป็นปีของปีใหม่แล้วก็ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนนะคะก็ให้มา4ชุดเหมือนเดิมนะคะแต่มีตัวกันนะคะ พี่แอดเอามาลง2คลิปนะคะ2ครั้งก็เข้าทั้ง2ครั้งนะคะสำหรับเลขเซียน ชัยภูมินะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาดูนะคะก็ลองตามดูนะคะตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะสำหรับเซียนชัยภูมินะคะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้เนาะสำหรับวันที่30ธันวาคมนะคะพ.ศ. 2565เซียนให้มานะคะ4ชุด90 91 85 8 83ออกให้85ออก58นะคะสำหรับงวดนี้นะคะเซียนให้เล่นนะคะวิ่งบนล่าง8กับ2นะคะตัวเด่นนะคะคือ2นะคะ สำหรับเลขเซียนนะคะให้มาเป็นเลข2ตัวให้เราเล่นบนล่างนะคะย้ำนะคะให้เล่นบนล่างกลับด้วย สำหรับงวดนี้นะคะเซียนให้มา8302 92 81นะคะ เน้นอยู่ที่92นะคะเน้นอยู่ที่92ตัวกัน83ตัวที่ว่าไม่ควรทิ้งคือ02กับ81นะคะ ตัวกัน04 06นะคะสำหรับเซียนบอกว่า มันเป็นปีของปีใหม่นะคะตัวเลขของเซียนนะคะบอกว่ามันมีแค่6ชุดเองนะคะรวมทั้งตัวกันก็ ฝากให้ถ้าเล่นนะคะให้เล่นหมดเลยนะคะบนล่างนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ทุนน้อยเนาะงบน้อยนะคะเราเล่นเฉพาะเลขเซียนก็ได้นะคะลองตามเซียนชัยภูมิดูนะคะพี่แอดบอกเลยนะคะว่าแม่นนะคะ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะคะก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะทางช่องนำเสนอเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะถ้าเราดูแล้วเราถูกใจเราจัดนะคะถ้าดูแล้วไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงสูงเนาะ ก่อนที่เราจะลงทุนนะคะก็ลองพิจารณานะคะก็ซื้อให้ ตามกำลังที่เรามีนะคะพี่แอดก็ย้ำเสมอเนาะ ย้ำนะคะ เซียนเน้นให้อยู่ที่92ตัวกันตัวรองนะคะคือ83นะคะ2ตัวนี้เซียนบอกว่าจัดหนักได้เลยนะคะแล้วก็0281ทิ้งไม่ได้ติดด้วยนะคะให้เราเล่นบนล่าง ดีไม่ดีนะคะ เราก็ซื้อทั้ง 6 ชุดนี่แหละค่ะ กันนะคะ กันพลาดนะคะ อย่างน้อยนะคะ ไอตัวที่เขาให้เน้นเราก็จัดหนักหน่อยนะคะ ตัวที่ว่าตัวกันนะคะ เราก็ จัดสัก 50-60 ก็ว่าไปนะคะ กันพลาดนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังมีตัวที่เราถูกเนาะจะได้ หักลบไปกับที่เราซื้อไปเนาะ แคปเอาไว้เลยนะคะ แคปเอาไว้นะคะสำหรับเลขเซียนนะคะเซียนชัยภูมินะคะ เซียนชัยภูมิบอกว่างวดนี้ที่ให้มีตัวกัน เพราะว่ามันเป็นปีของปี 66 ยังไม่รู้ว่า ตัวเลขนะคะ มันจะมาลักษณะไหนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขไม่เยอะอันนี้ สำหรับเพื่อนคนไหนที่งบน้อยนะคะ ก็ลองตามดูเนาะแค่ 6 ชุดเอง ตามเฉพาะเลขเซียนชัยภูมิก็ได้นะคะ พี่แอดก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีได้เงินเทวดามาใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ